สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเม็ดขนุนเผือกกันนะคะ อร่อยอร่อยฉ่ำๆทำง่ายๆ by แม่บ้านฝรั่งเศสค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนเราไปดูกันก่อนนะคะว่าวัตถุดิบต่างๆนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ เผือกนึ่ง 500 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว 300 กรัมค่ะ กะทิ 300 กรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ก้อนค่ะ น้ำตาลทรายขาว 800 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 500 กรัมค่ะ ไข่ไก่ 10 ฟองค่ะ ใบเตย 50 กรัมค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำเผือกกวนกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนเริ่มจากใช้เผือกนึ่งสุกนะคะ ใส่ลงในโถปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็กะทินะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราเอาไปใส่กระทะกวนกันนะคะ นำมาผัดไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อนนำมากวนนะคะ เรื่อยๆจนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เผือกกวนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนนี่นะคะ เขาจะเกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะปิดไฟแล้วเดี๋ยวไปพักให้เย็นแล้วไปปั้นกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเลือกไข่แดงนะคะ เพื่อนเอาไข่ขาวออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไข่นะคะ เพื่อนๆมากรองในตะแกรงแบบนี้นะ เพราะว่าเราไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เพื่อนอยู่ต่างแดนเราก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะ ใครไม่มีผ้าขาวบางก็ใช้แบบเราได้นะคะ ตัวกรองที่ใช้กับชงชาค่ะเพื่อน กรองเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาปั้นนะคะ เพื่อนจะเอาขนาดไหนก็ได้นี่นะคะ เราปั้นขนาดนี้นะ ใครจะเอาลูกยาวลูกกลมก็ได้หมดนะคะ เพื่อนเอาตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราทำลูกยาวนะคะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เม็ดขนุนเราจะเหมือนเผือกจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ เพื่อนไม่ค่อยละเอียดเพราะว่าเครื่องปั่นเราไม่ค่อยดีนะคะ จากนั้นก็มาทำน้ำเชื่อมนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนค่ะเพื่อนเคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ เราจะใส่ใบเตยนะคะ แทนน้ำดอกมะลินะคะเพื่อน เพราะเราไม่มีน้ำดอกมะลิเนาะ เราจะใส่ใบเตยให้หอมๆนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลละลายค่ะ น้ำเชื่อมเดือดเราก็จะตักใบเตยออกนะคะเพื่อน เราก็จะได้กลิ่นหอมจากใบเตย เพราะเราไม่มีน้ำมะลินะคะ อย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเชื่อมเดือดแล้วเราก็จะปิดเลยนะคะ รอให้หมดฟองอากาศนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหยอดเม็ดขนุนกันค่ะ เราก็จะเอาเม็ดขนุนที่ปั้นเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงในตัวไข่แดงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหยอดลงในน้ำเชื่อมค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็นิ่งแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะทำการหยอดเม็ดขนุนลงไปค่ะนี่นะคะเมื่อเราหยอดเม็ดขนุนเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ให้ไข่อะค่ะเพื่อนๆสุกนะคะ แล้วเราค่อยกลับด้านสองด้านแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้เม็ดขนุนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ
จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะ เม็ดขนุนเผือกของเรานะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมใช้ไข่ไก่อยู่ต่างแดนก็สามารถทำทานได้นะคะโอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ